ฮะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ โอเคโทษทีโทษทีเมื่อกี้มีคนโทรมาสายมันเลยตัดถึงไหนแล้ววะ โอเคความรู้สึกเนาะก็ประมาณนั้นแหละครับผมมีความสุขที่ผมได้อยู่กับเพื่อนในช่วงที่ผมได้ ช่วงรด.นะครับผมแล้วผมก็มีเวลาที่จะ ได้ถ่ายคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้ เพราะว่าคืออย่างแรกนะครับผมที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยหนึ่งเลยครับผม ไม่มีใครสนใจผมครับ
สุดยอด
ไอ้เหี้ยเหมือนกูขาดความอบอุ่นเนาะกูพูดแบบเนี้ยแต่คือพูดจริงๆนะเว้ย มันไม่มีใครสนผมอะ <laughs> ประมาณว่าแบบถ้าผมอยู่นิ่งๆอะไม่มีใครเห็นผมอะผมก็เลยแบบ โอกาสนี่แหละ ถ่ายคลิปซะเลย เพราะว่านอกจากที่จะว่าจะไม่มีใครแบบเห็นผมละก็แบบรูปถ่ายปกติแล้วเขาจะมีรูปถ่ายแบบในกลุ่มรด.นะครับผมแต่ไม่มีผม ที่เป็นแบบถ่ายรูปที่ผมตั้งใจเว้ยมีแต่แบบรูปติดผมอะโอเค มาข้อดีกันหน่อยนะครับผม ข้อดีของนักศึกษาวิชาทหารคือผมมีเวลาให้กับเพื่อนๆครับส่วนข้อเสียก็คือเยอะ เยอะมาก ข้อดีมีเยอะแล้วแต่ข้อเสียเยอะกว่าครับผมเอาแหละข้อเสียอย่างแรกเลยที่มันกระทบกับผมนะคือ ข้อเสียที่ ด้านการงานเว้ย ด้านการงานเนี่ยคือ จะเห็นได้ว่าช่วงก่อนที่ผมจะมาเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารเนี่ย ผมทำโอ้โหซีรีส์อะไรแบบเยอะเลยนะเกี่ยวกับ YouTube อะ ประมาณแบบ เนี่ย PUBG.exe PUBG Mobile The Series ดูอะไรดีอย่างเงี้ยแล้วก็เดี่ยวกับใคร Up to Me และที่สำคัญก็คือหนังสั้นที่แบบ พี่รักแกไอ้น้องชายหรือ I love you brother เนี่ยผมเริ่มทำเว้ย แล้วมันดีกระแสมันดีตอนนั้นอ่ะสำหรับผมคือแบบว้าวเลยกระแสมันดีอ่ะผมก็เลยแบบ ดีใจว่ะดีใจมากๆอ่ะ และทีนี้ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับนักศึกษาวิชาทหารไปเนี่ยคือ โหย เชี่ย แม่งแย่อะไรหมดเลยอ่ะคือตอนม.4 เนี่ยผมมีงานอะไรเยอะแยะเลยนะที่แบบมีแบบงานที่เกี่ยวกับความฝันผมอะคือแบบ I love you brother เนี่ยคือทำให้ผมเนี่ยไปสู่จุดมุ่งหมายการเป็นนักแสดงหนังเว้ย จริงผมพูดได้จริงเลยปัจจุบันนี้เนี่ย ไม่ได้บอกไม่ได้ <laughs> คือด้วยความที่ว่าเนี่ยตอนนั้นคือมันมีแบบเรื่องเบื้องหลังถ่ายหนังสั้นอะไรบลาบลาเนี่ยแล้วแบบดูบทว่า ชีวิตกูเริ่มมีรูปมีร่างแล้วกูเริ่มมีแบบ กูเริ่มมีชีวิตมีเค้ามีโครงแล้วล่ะคลิปนี้นะครับผมจะมา <laughs> พูดไงดีล่ะผมไม่อยากเล่าเหมือนใครฮะ อ่ะ ผมจะมาเล่าให้ฟังแต่ละคลิปแต่ละคลิปแล้วกันนะว่าแต่ละคลิปเนี่ย ที่ผมถ่ายลง YouTube เอามาเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดของนักศึกษาวิชาทหารปี1ของผมนะเว้ย ด้วยความที่ว่ากิจกรรมของแต่ละชั้นปีเนี่ยคือต้องมี20กิจกรรม สุดแล้วคือเต็มอะคะแนนเต็มอะ20กิจกรรม แต่เอาพอผ่านก็คือ10กิจกรรม ซึ่งโอ้โหลง YouTube มีแค่ 2-3 กิจกรรมเอง โอเคครับผมมาต่อกันที่กิจกรรมมาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่า อันแรกนะครับผมคือ เตรียมสอบเข้ารด. EP 1
ในตอนแรกของคลิปนะครับผมได้ไปถ่ายที่ห้องของเพื่อนเพื่อนเก่าแล้วกันนะเพราะว่าปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์ผมกับเขาก็ แตกหักกันเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าเราจะอยู่ห้องเดียวกันก็เถอะ หลังจากเยี่ยมเสร็จนะครับผมเราก็บรรยากาศครับผมในการวิ่งการซ้อมการเตรียมตัวของนักเรียนนะครับผมก็บรรยากาศเป็นไปตามนั้นฮะ กล้องแม่งคุณภาพชัดมากไอ้นี้
อันนี้ ให้ดูข้างนะ ถ้าไม่หน้าอกไม่แตะ
โอ้ยตัวขาวตัวนั้นคือเสนบากปวด
เฮ้ยกูมาฮะหันหลัง อุ้ย <laughs> รถกล้อง ทำอะไรดี ไอ้เหี้ยบรรยากาศก่อน
EP โอ้ย EP ที่ 2 ของรด.เดอะซีรีส์ครับผมมันคือการที่เราเนี่ยได้ไปสอบ ในการคัดตัวแบบจริงๆนะครับผมและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผมเนี่ยได้ไปเว้ยในการแบบว่านั่งรถบรรยากาศที่ว่าเราเนี่ยไปทำอะไรกันบ้างในนั้นนะครับผมอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับในตอนนั้นนะครับผมก็เราเนี่ยได้เดินทางกันด้วยรถ ซึ่งการที่เราแออัดกันในช่วงนั้นเนี่ยเนื่องด้วยที่ว่าโควิดมันยังเข้าไม่ถึงนะแต่เราก็ต้องป้องกันเว้ย แล้วคนมันเยอะ เราก็จำเป็นที่จะต้อง ผมไม่รู้อะคือจะเอาสรรหาประโยชน์อะไรดีอะคือคนมันเยอะอะแล้วรถตู้มันเยอะมากเลยจะให้แบบนักเรียนมากันเนี่ยมันก็ยุ่งยากแถมมันจะแบบ Sonic Boom Channel อะไรเงี้ย ถ่ายคลิปอยู่ ซึ่งนี่ก็คงจะเป็นบรรยากาศที่พวกเราเนี่ยได้เดินทางเข้าสนามสอบไปอยู่ที่โรงเรียนเรนู วิทยานักกุลาดามโรงเรียนเรนู <laughs> โรงเรียนอะไรวะ เอาเป็นว่าไปดูบรรยากาศในนั้นเอาเองแล้วกันนะไม่รู้จะเล่าอะไรให้ฟังแล้วโ
อะไรวะติ
เกิดเลยเขาไม่เอาออก
โอ้ยบุญบักเอกเอ้ย
อันนี้ก็จะมีวรัญยูกับนายภูมิธนาเขากำลังตีคู่กันมาครับตอนนี้
โอ้โหจังหวะนี้ครับ
นี่คือตัวเต็งลูกศิษย์ของผมเองดูเขาใส่รองเท้าคนหนึ่งเขาใส่รองเท้าแบรนด์ Hoka Carbon X ครับอีกคนหนึ่งใส่ Adidas RC ครับโอ้ยมาแล้ว
ว้าวของปลอมทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย
คนมาเขาจะเอาเวลาเท่ากันไหม
เอาแล้วครับจังหวะนี้นะครับผม
เอาเลยเพื่อนมาแล้วแซงมาแล้วหนึ่งคนปีดโอ้โห
สับ speed แล้วครับโอ้โห ไปเรียบร้อยครับคนแรกนะครับผมรองเท้าปลอมก๊อปมือหนึ่งนะฮะ
มือสองไอ้สัตว์
ส่วน เอ้ย
ใส่ของแท้กันทุกคน
ใครวะไอ้เหี้ย ไปแล้วครับลูกพระเอกครับผมโอ้โหลูกนี้นะครับอีกเหนื่อยวะ เอก
เร็วเข้าตาเอก
ตาเอกครับผมตาเอกกำลังวิ่งด้วยความเร็วนะครับผมวิ่งด้วยความเร็วครับด้วยขาอันใหญ่ยาวราวหำกับขา
เคยแซวเหี้ย
แซวก็แซวอยู่กัน
กูมี สู้สู้ครับมึงทำอะไรถ่ายรูป
โอ้ถ่ายรูป ฮะก็หูปะไง ตกนะ
เออน้องวิ่งพื้นโคตรแข็งเลยนั่นน่ะ
แผ่นนะอ่อนๆแต่มีเหล็กแหมเหล็กแหลมๆนิดนึงนะ เฮ้ยคุณสงสารมา ครูครับผมเจ็บอกครับ
เนี่ยถามดิไอ้
แป๊บ
นี่เพิร์ดถามครูให้หน่อยว่า อันนี้เสร็จแล้ววิ่งเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยไหม
โอ้ยโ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 ยครูโย โย จานสีข้าวกู
จานสีขาว
โอ้ย
สีขาวนักเรียน
โอ้ยเจ็บ เออ โอ้ โอ้ โอ้ย
จาน
เหนื่อย
ฆ่านักเรียน
จานจะฆ่านักเรียนกูมีคลิปด้วยไอ้เหี้ย
หัวโดย
ไปดูดู
นั่งหัวโดยอยู่ไอ้สัสไม่ยอมลุก
ไอ้เหี้ยลุกยากแม่งดีตัว โอ้ยลุกก่อนโอ้ย
เอาชีวิตมาเสี่ยงเท่านั้นแหละความเร็วมันจะมาเลยเว้ย
เป็นรอดออย่าคิดว่าอยู่ง่ายสัตว์กวยเอ้ย
ถ้าเป็นอาจารย์ทรงสรรนะอยู่โคตรยากเลยเฮีย อย่าให้แกจำชื่อมึงได้เท่านั้นเลย
อาคามเรนูเนี่ย
โอเคครับนี่ก็คือการจบไปแล้วนะครับผมของรอดอ EP 2 นะครับผมเอาล่ะไม่พูดทำเพลงไปต่อ EP 3 กันเลยครับผมโอเค EP ที่ 3 นะครับผมเป็นคลิปที่พวกเราเนี่ยไม่สิเป็นคลิปที่ผมมากกว่านะ ได้ไปรับชุดนักศึกษาวิชาทหารนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศในการไปรับชุดนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากเว้ยมันก็แค่การไปรับชุดแล้วก็การรีวิวชุดรอดอนักศึกษาวิชาทหารสำหรับคนที่ใส่ไม่เป็น เครื่องแบบรอดอหรือว่าอะไรเนี่ยวิธีการใส่มันก็จะมีวิธีของมันอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ได้ผ่านแล้วก็ได้เข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาทหารกันแล้วก็ จงทำและนำไปใช้ เอาไว้ในพวกเวน EP ต่อมานะครับผมก็เป็นรอดอเดอะซีรีส์ตอนขยะนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็คือพวกเราเนี่ยได้ไป เก็บขยะกันอยู่แถวหน้าริมโขงนะครับผมซึ่งสถานที่นี้เนี่ยมักจะ มีนักท่องเที่ยวหรือว่ามีคนมาใช้งานเนี่ยบ่อยมากครับผมแล้วมันก็เกิดขยะอะไรพวกนี้ด้วยเนาะบวกกับที่ว่ามันจะมีขยะซัดมาจากแม่น้ำด้วยนะครับผมแต่ส่วนรวมส่วนใหญ่แล้วมันก็มักจะเกิดจากมนุษย์เราทั้งนั้นแหละครับผมแต่อยากให้ไปดูคลิปแบบคลิปจริงๆมันเต็มๆดีกว่าครับเพราะผมถ่ายแค่สรุปนะในตอนเนี้ย
ครั้งแรกมันจะตกเครื่องบิน หูเริ่มไม่ได้ยินจมูกเริ่มไม่ได้กินยืนแข็งเป็นหิน ผมเริ่มร้อนผมเริ่มวิ่งหนีมันจะ
เพื่อนเอ้ย มาต่อกันที่ EP มหากาพย์รด.เดอะซีรีส์จิตอาสานะครับผมซึ่งเป็นมหากาพย์ซีรีส์ที่ใช้เวลาถ่ายโคตรพ่อโคตรแม่นานครับผมแล้วบอกเลยว่ายาวมากนะครับผมซึ่งซีรีส์นี้นะผมถ่ายในวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2563 นะครับผมวันนั้นเนี่ยคือถ่ายแบบเหตุการณ์รวมๆทั้งหมดเลยนะผมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมรู้ว่าบางทีการที่เราถ่ายทอดทุกอย่างเนี่ยเวลาเรามาตัดต่อเนี่ยคือมัน ไม่สามารถที่จะสื่อแบบสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะผมแล้วแบบมันให้ความรู้อะไรผมมากมายนะเพราะว่ามันแบบกินพื้นที่มากอะแล้วมันทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะลงเหตุการณ์อื่นๆได้นอกจากเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวมันเลยทำให้ผมนี่รู้สึกไม่ดีมากเลยครับผม ก็ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นส่วนใหญ่นะครับผมจะออกไปในทางที่ว่าพวกเราเนี่ยไปช่วยเก็บกวาดขยะซะมากกว่านะผมทำความสะอาดครับผมแต่มันมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญนั่นก็คือการโบกรถครับผมซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผมเนี่ยโคตรเหนื่อยครับผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งปัจจุบันก็ได้ลาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแต่มันก็ทำงานอยู่แถวนั้นนั่นแหละ <laughs> ใช่ครับผมพวกเราสองคนเนี่ยไม่โอ้โหพากันช่วยกันโบกรถนะครับผมเหนื่อยมากตอนนั้นเหนื่อยมากๆนะครับผมแล้วกว่าจะได้กลับบ้านนี่ก็คือแบบ นานนะครับผม EP ที่ 8 นะครับผมชื่อก็คงจะมีอยู่ว่ารด.เดอะซีรีส์ช่วงหากินละมั้งผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ว่า น่าจะเป็นตอนหากินตามงานน่ะ และทีนี้นะครับผมใน งานเนี่ยเป็นการที่ว่าเหล่านักศึกษาวิชาทหารทั้งหลายนะครับผมจะถือธงนะครับผมก็ถือธงช่วยงานนั่นแหละครับผมเสร็จแล้วก็เข้าร่วมงานเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่แล้ว เราจะไปหาของกินกันครับผมบรรยากาศคลิปก็คงจะเป็นการหาของกินแล้วก็เป็นการ เปิดขวดนะครับผมก็ขวดโซดาที่เปิดไม่เป็นนะฮะ <laughs> แล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยนะครับผมก็ขอบคุณนะเพื่อนๆ ประมาณนี้แหละครับผมคลิปของ EP นี้ ต่อมานะครับผม EP ที่ 9 ครับเป็นตอนที่ว่ามาทำอะไรตอนตี 5นะครับผมโอ้โหบอกเลยนะครับผมว่าการเป็นนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยต้องทำอะไรที่มันแบบมาตรงเวลานะครับผมหรือมาก่อนเวลา ครับ ฟังให้ถูกนะครับมาตรงเวลามาก่อนเวลาก็แล้วแต่ท่านนะครับผมแต่ว่า สำหรับผมในตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็นการเก็บกวาดวัดอะคือมันเป็นงานบุญใหญ่เว้ยในวันนั้น แล้วพวกเราเนี่ยก็ต้องมาช่วยงานอะไรอย่างนี้แล้วผมคือเขาจะสวดมนต์ข้ามวันข้ามคืนเลยนะแล้วแบบเขาจะใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมซึ่งเป็นหน้าที่ของเหล่านักศึกษาวิชาทหารครับผมที่โอ้โหโรงเรียนก็ติดวัดอะแถมวัดก็ให้อะไรต่างๆนานาครับผมก็ถึงคราวที่โรงเรียนเนี่ยจะได้ตอบแทนบุญคุณกันหน่อยนะครับผมโดยการส่งนักศึกษาวิชาทหารนั้นไปช่วยงานครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมที่พวกเราเนี่ยได้ไปทำงานที่นั่นนะเพราะว่า คือสำหรับตัวเนี่ยผมมองแบบมุมมองหนึ่งนะว่าเราทำเพื่อใจแล้วกันนะเพราะว่า มันไม่ได้มีข้อเสียอะไรกับผมนะผมเพราะว่าผมก็มาแบบผมอยากมาไม่งั้นกูคงไม่มาหรอกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมผมอยากมาผมก็ได้ทำงานด้วยนะครับผมครับเราก็ทำงานจนถึงเช้าเลยครับผมโต้รุ่งกันไป โอเคครับผมก็บรรยากาศก็ประมาณนั้นครับผม EP ที่ 10 นะครับผมรด.เดอะซีรีส์ใน EP นี้นะครับผมเป็นการที่พวกเราเนี่ยได้ไปเข้า ช่วยวัดพระธาตุพนมในช่วงที่เขานั้นได้มีพิธีในการหล่อทองนะครับผมจำไม่ได้ว่ามันมีพิธีชื่อเต็มๆชื่ออะไรนะแต่ว่ามันเป็นพิธีเกี่ยวกับการที่จะเอาทองเนี่ย จากทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งมาหล่อนะครับผมแล้ว ก็โอ้ยเป็นวันที่ทำงานทั้งวันนะคลิปเนี้ยแล้วแบบอุ๊ยประสบการณ์เยอะอะบอกเลยคลิปนี้น่าดูนะครับผมคุณน่าจะเข้าไปติดตามรับชม มันจะดีกว่าที่คุณมาฟังสรุปตอนนี้นะแต่ว่า พูดง่ายๆคือเราได้รับสิ่งตอบแทนอะผมคิดว่าการที่แบบ อันนี้ผมความคิดส่วนตัวนะการที่เราได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วเราได้สิ่งตอบแทนอะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนะเว้ยแล้วเราเนี่ยเต็มใจที่จะรับมันแล้วเราก็รู้สึกดีใจที่ได้รับมันเนี่ย ผมว่ามันคุ้มนะ อย่างเช่นในคลิปนี้เนี่ยผมได้ โอ้ยผมได้รับอะไรบ้างอะคือได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เขาเนี่ยเขามาทำบุญใช่ไหมเขาก็เลี้ยงข้าวคือที่จริงเขาก็กินข้าวกันอยู่แล้วล่ะเขาจะมีซุ้มกันนะ คือเหี้ยอาหารดีจัดอะแบบโต๊ะจีนอะ แล้วทีนี้คือพวกเขาเนี่ยก็ชวนรด.ไปกินกันเว้ยคือโต๊ะจีนเนี่ยอาหารเขาจะแบบทำมาแบบเขาจะ ซื้อว่าเขาจะจ้างมาเป็นชุดเลยใช่ไหมเพื่อที่จะทำโต๊ะจีนแต่ว่าทีนี้คือเขาก็มาแบ่งให้กับรด.ที่ผ่านไปผ่านมา แล้วไปๆมาๆก็เรียกมาทั้งกรมเลย <laughs> แล้วเขาก็แบ่งให้เว้ยจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเรากินบัวลอยผมเนี่ยชอบกินบัวลอย บัวลอยขิงนะใช่ซึ่งมันอร่อยมากแล้วทีนี้ก็มีอะไรอีกอะ มีโอ้โหต้มยำกุ้งมียำเห็ดอะไรสักอย่างนึงอะอร่อยมากแล้วแบบสนุกสนานอะแล้วยังมีอีกมากมายนะผมที่ผมได้จาก งานนี้นะครับผม ครับ จบบริบูรณ์กับรด.เดอะซีรีส์ season 1นะครับผม ขอบพระคุณทุกคนอย่างมากครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับสุดท้ายนี่นะครับผมก็ อยากจะบอกว่าผมมีความสุขมากนะที่ผมได้ทำคลิปอะไรพวกแนวๆนี้นะครับผม เอาล่ะครับผมถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากแชร์ความทรงจำเล็กๆน้อยๆของผมกันด้วยนะครับผม จะเป็นการขอบพระคุณอย่างมากเลยครับ บ๊ายบาย เจอกันซีซั่น2ครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันนะครับ นะครับ